ตัวแรกที่เราจะแกะก็คือน้อง Care Bear นะคะ นี่น้องจะเป็นที่ห้อยมือถือแบบนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ อันนี้จะเป็นกล่องแรกที่เราซื้อเลย แล้วก็เป็นกล่องที่สองที่เราแกะ มาลุ้นกันนะ ไม่ มันมีการ์ด เดี๋ยวนะ อันนี้ไม่รู้เลยว่าจะได้สีไหนนะคะ สีเหลืองก็คือ เดี๋ยวนะ สีเหลือง ก็คือสีนี้ น่ารักมาก ด้านหลังจะเป็น Pop Mart กับ Care Bear แล้วก็อันนี้เอาไว้ใส่มือถือแล้วก็ห้อยคล้องคออย่างนี้นะคะ เหมือนไม่แน่ใจว่ามันจะปรับความยาวได้หรือเปล่า เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกที ส่วนกล่องที่สองที่เราจะแกะก็คือ Scout Panda ตัวที่อยากได้ก็คือ The Time Lapse กับ The Merchant สองตัวนี้นะคะ จึ๊ดจึ๊ดแล้ว <laughs> ได้ตัวนี้นะคะ น้องคือตัว The Disguild อ่านยังไงไม่แน่ใจ ตัวนี้นะคะ แล้วก็เหมือนจะมี อ๋อ เป็นการ์ดเลย แล้วก็มีของตกแต่งก็คือจะเป็นดาวแล้วก็กระทานะคะ น่ารักมาก น้องน่ารักมาก สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ